ละอัดใหม่เนี่ยก็ตอนนี้ก็ จะ2 ล้านแล้วนะฮะแต่คงไม่ถึงแล้วแต่ยังเหลือการ์ดแสนอยู่นะฮะ150,000นะฮะ ก็น่าจะถึง2 ล้านแหละนะฮะ
1,600,000อะไรอย่างเงี้ย
นะป๊าบ160,000เอ้ย1,600,000นะ1,600,000นะฮะแล้วรวมกับไอ้การ์ดเวนนี่อีกนะฮะ
เออเนี่ยได้พอดีนะ
ประมาณ2 ล้านกว่านะฮะ
คุ้มแล้ว
คุ้มนะบอกเลยคุ้ม แต่ไม่รู้ว่าเขาจะปิดไอ้นี่ตอนไหนนะฮะ มันบั๊กเนี่ย ฝ่าย GM เขาดันทำมาผิดพลาดเนี่ย ก็เสร็จโจรเนี่ยอย่างงี้ รอไล่แล้วฮะ สรุปนะฮะได้มาเนี่ย เกือบ3 ล้านนะฮะ เกือบ3 ล้าน เดี๋ยวไอใบนี่อีกเนี่ย ถ้าไอใบนี้อีกสักประมาณ400,000นี่ก็ถึงล้านแล้วมั้งไม่รู้ช่างแม่งเหอะนะฮะ เนี่ยตอง7เลย เรียบร้อยนะครับ ได้มานี่คือ2 ล้าน2 ล้าน 3 แสนกว่าๆนะกับตังที่ผมมีอยู่อีก50,000นะฮะ โอ้โหถือว่า คุ้ม นะ โคตรคุ้มบอกเลยนะฮะ โอ้โหอย่างนี้ โอ๊ก โอ๊ก โห อย่างนี้อยู่ไม่ได้ จริงๆเห็นฮาซาอย่างนี้อยู่ไม่ได้อ่ะ มันสองยั่วยวนอ่ะ มัน ฮาซาสองมันยั่วยวนอ่ะ
เออดิซื้อดิ
<laughs> มันยั่วยวน นะฮะแต่ก็กลัวแตกนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ไม่กลัวนะ เพราะถ้าแตกไปนี่ก็ไม่มีตัวเล่นเลยนะ
มันก็ซื้อด้วย
เอเชียน เป็นอย่างนี้แล้วมันช่างน่าภูมิใจ มีตังเหลือใช้
ดูคาซาไปเลย
อ๋อเป็นไงวัดใจเหรอ
นี่ดีกว่าหมวกกูตัวบวก5ไปเลยเสียเงินนิดเดียว
แล้วคิดว่ามันจะติดเหรอ
ตัวมันล้านเลื่อนมาที่หาโกมันโหดเลยโกถูกหน่อยก็ได้เป็นแสนนะ โอ้ไม่เอาไม่เอาไป บุฟฟอนนะ พี่เช็คดูดิ เออเนี่ยที่ได้อยู่
ไม่เป็นไรเว้ย
หน้าบวก4ดิ
เราใจ นะเดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้แยก <laughs> ยังมีแยกด้วยนะไง